มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลงงหนักนะคะ เอ็มมี่แม็กซิมโพสต์พ่อของลูกคือน้องเสือ ช็อกทั้งวงการค่ะ น้องเสือพ่อของลูกเอ็มมี่ เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นะคะ เพจที่ใช้ชื่อว่าคุยแซบโชว์ได้โพสต์ข้อความที่ทำเอาหลายคนถึงกับงงหนักค่ะ โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เอ๊ะ เอ๊ะ อะไร ยังไง เมื่อเอ็มมี่อมลวรรณโพสต์รูปกับครอบครัวของเสกโลโซพร้อมแคปชั่นชวนสงสัย #เอ็มมี่ก็รักเสือ เหมือนที่พ่อกับแม่รักค่ะ ล่าสุดนะคะ ชีเอ็มมี่ก็ทำเอาชาวเน็ตงงเป็นไก่ตาแตกอีกครั้งนะคะ เมื่อโพสต์ภาพพร้อมครอบครัวของเสกโลโซ ผ่านทาง IG ส่วนตัวพร้อมข้อความสุดกำกวมค่ะ ขอบพระคุณพ่อแม่ที่มั่นใจในตัวหนูนะคะ สัญญาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด #เอ็มมี่ก็รักเสือเหมือนที่พ่อกับแม่รักค่ะ #พวกเรารักครอบครัวโลโซ #เอ็มมี่แม็กซิม ทำเอาแฟนคลับต่างสงสัยแล้วก็คอมเมนต์คาดเดากันไปต่างๆนานานะคะว่า น้องเสือลูกชายสุดหล่อของเสกโลโซมีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่กับชีเอ็มมี่ค่ะ และนี่คือโพสต์ล่าสุดนะคะ มีความคิดเห็นของชาวโซเชียลนะคะที่บอกว่า เข้ามาคอมเมนต์ว่าสรุปแล้วเอ็มมี่แฟนเสือ ลูกคือลูกเสือยินดีด้วยนะคะ คุณเอ็มมี่น่ารัก แต่อย่างไรก็ตามคงต้องรอให้ออกมาชี้แจงอีกครั้งนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณคุยแซบโชว์แล้วก็เอ็มมี่อมลวรรณและขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ